สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกล่อง unbox นะครับ เนื่องจากสมาชิกนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ที่ส่งพระมาให้ผมก่อนนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ ที่ผมดูจากรูปนะครับ แล้วก็ตีราคากันคร่าวๆนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับ แล้วก็มาส่องพร้อมๆกันเลยนะครับ ทั้งผู้ที่ส่งมาให้ผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทางบ้านด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เหตุผลที่ผมต้องแกะด้านหลังเนี่ยเพราะว่าด้านหน้าจะเห็นชื่อนะครับ ผมก็จะขอให้มันเป็นเอ่อ private นะครับ เป็นส่วนตัวของผู้ซื้อ เอ่อ ไม่ใช่ดิ ของผู้ขายนะครับ ของผู้ขายที่ส่งมาแล้วกันนะครับ บางอย่างที่ผมไปซื้อเนี่ยบางทีถ่ายรูป เอ่อ เขาอาจจะยังไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากให้ถ่ายนะฮะ โอเค นี่นะ เปิดมาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพระกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ตรงตามสเปคหรือเปล่า อันนี้ก็ส่งเคอรี่มาให้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ ผมก็จะทำการแกะนะครับ พร้อมๆกันจะได้เห็นกัน ไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อผมแกะเสร็จปุ๊บนะครับ ผมตรวจสอบเสร็จปุ๊บ ตรงตามสเปคเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็จะโอนตังไปให้นะครับ ตามที่ได้ส่งเลขบัญชีมาแล้วก็ ตามที่ได้ตกลงกันครับ ตรงนี้อ่ะโอเค มา นี่คือกล่องเดิมเลยนะ กล่องเดิมนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องก่อนนะครับ นี่ครับองค์นี้เป็นรุ่นคุณพระเทพประธานพรปีสามหกครับ เนื้อทองแดงเนาะเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวส่องก่อน โอเค เดี๋ยวผมได้รับพระเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการโอนเงินให้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมทำการโอนเงินให้พี่ที่ส่งมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดที่อยากจะปล่อยพระเครื่องหลวงพ่อคูณส่งรูปภาพมาได้เลยนะครับ คุยรายละเอียดแล้วก็ถ้าไม่สะดวกก็ส่งพระมาก่อนได้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแบบนี้แล้วก็มาให้พี่ๆได้ชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าผมเปิดพร้อมกันแล้วเราก็ผมตรวจสอบพระเสร็จแล้วเราก็โอนตังไปให้นะครับ โอเคครับ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ